โอ้ยพูด พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับของแท้ ตกปลาไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ กลับบ้านไม่ต้องเสียเวลา เออแจ๋วครับแจ๋ว สวัสดีครับผมมื้อนี้อีสานนักล่านะครับมาหาล่าปลาคลองนะครับ คลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ แถวแถวนาเรือนจำนะครับเด้อมื้อนี้แจ๋วแจ๋วสิลองเบิ่งว่าเฮาสิได้จักโตนะครับเด้อ ไปเบิ่งกันเลยครับเฮามาจักคันครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เฮามาหกคันนะครับมื้อนี้หกคันนี่ ปลากินก็ถือว่ากินจัดอยู่ ปลานิ่นครับ ใส่สามนิ้ว ใส่ปลาเค็มนะครับ คลองสุขุมวิทสายเก่าแถวๆหน้าเรือนจำนะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับถ้าอยากมาลอง กินจัดอยู่นะครับวันนี้ เหยื่อนะครับเราใช้เหยื่ออะไรเรามาดูกันนะครับวันนี้ เหยื่อ เหยื่อแต่งเหยื่อแต่ง ไม่มีอะไรมากครับผม ลำขนมปัง กะทิผงนี่ครับกะทิผง แค่นี้นะครับ กับน้ำหมักผลไม้รวม นี่ น้ำหมักผลไม้รวมกะทิผงลำ ขนมปังนะครับ แจ๋วไปดูนะครับว่าจวดไหมวันนี้ ไป เครื่องข้องครับเครื่องข้องมันต้องตีไกลครับ แจ๋วก็นี่
คนหน่อย
โอ้ย ใส่จิ้วเดี๋ยวบ่จิ้วหรอกเอา สามนิ้วสามนิ้วมาพี่มาพี่ โอ้ยแก้วแก้ว โอ้ยมาหอดกันนำดูเนาะ
โอ้ผักแท้
เงียหมานแท้
มาปรับน้ำ
เรียกว่าซ็อกเกอร์เด้อ
เอาละนิดหน่อยนี่ละ
โอ้ย
เออเยี่ยมมันมัน
แก้ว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 โอ้ยมาหอดกันนำดูเนาะ เฮ้ย โอ้พอได้อยู่ นี่แหละปลาข้องซ้ำนี่แหละ เต็มเต็มมาแล้วมาแล้ว
เบิ่งตัวนั้นที่ใหญ่กว่าเขาอยู่ตัวนั้นไหม้
เอ ยหุ่นมาแล้วครับ ข้องนาเรือนจำนะครับวันนี้จวดจวด ยังไม่ยั้งอ่ะใส่เก็บแต้ม เออแก้ว ไปไปพอหอดไปนะอุ้ยเศร้าเหรอเจ้า คนหมานเนาะโอ้ยยังได้ใด
กินอยู่สองขั้นในนั่นแหล้ว
เออ
เอาสิครับ
ไกลแท้ จะบ่แล่นอ้อมคลองอยู่บ่
ขนาด ขนาดยอมยอมซื้อเนี่ย ตีนหอดคุณไหม
นี่หาว่าอะไร
ไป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 เอา มือเอาหีบหนึ่งก็พอเนาะเมื่อ
โอ้ยหลายแหน่
ไกลหลาย
เออเอาไปหลายๆ เจ้ารู้เฮ็ดบ่
ว้าย ตัดหัวแค่ตากแดดอย่างเดียวเลย
เออบ่ยากหรอกซั่นคนเฮ็ดหลายนี่นี่
เอาแล้วเอาแล้วนี่ทำนี่นี่หน่อย
เอาแม่เจ้าเอาเอาเอา
รถขี่กับเพื่อน
กินจัดนะครับนี่ตีไปขั้นนึงก็กินน่ะนำบ่ำบ่ำไปนี่
นี่รับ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 
อยู่บ่
บ่อยู่
เฮ้ยมันหยอกมันหยอก หยอกซื่อๆ
เออ
โอ้ยบ่บ้าแล้วคนหมานมาเนาะโอ้ย
เกิดไงครับตัวนี้
ซ็อกเกอร์ที่แลนแนวนี่ โอ้ยมันแลนแนว้นี่มีแต่ซ็อกเกอร์อย่างเดียว
โอ ย ตายห่าแล้ว
นี่ไงบ่เนาะ
บ่บ่มันแลนแนวนี่มีแต่ซ็อกเกอร์อย่างเดียว้
โอ ไงคักเถอะบาดเนี่ย
สิได้เผาคักๆละซ็อกเกอร์ตัวนี้
นี่อ่ะ
หลายตัวเถอะวะ
อ่ะมันมากินปลานิ่นติคือท้องขาว ปลานิ่นก็ถือกซ็อกเกอร์ก็ถือก
เนี่ย
โอ้ยปลาทงยางก็มาน้ำเนาะ
เออ
ปลาทูแนวไอ้ตัวนี้โอ้ทั้งปลาทั้งถุง
เออ
ปลาถุงก็มาปลานิ่นก็มาโอ
ปลาตัวน้อยก็ถุงอีกไหม ถุงยังก็ปลาอีก
้ two in one ตัวนี้
โอ้
two in one two in one
คุ้มค่าอยู่สั่น
พูดล่ะปลาก็ตัวใหญ่อยู่สามนิ้วอยู่
ปลาพร้อมได้ไอ้ปลาถุงพร้อม
เออมันสิหลุดเด้
เนี่ยจะได้ขึ้นยกได้
ย่างลงไปจ้ะ ย่างขามไปน่ะ มันสิขาดซะแน่บ่แม่นหยังเด้ โอ้ย two in one นี่ดิตัวนี้
โอ้ย หายตัวนี้
หน้ามันก็ปลาเลย
ไม่
ไหนเบิ่งปลาเบิ่งแหน่
เออโอ้
โอ้ยพุ่นน่ะแก้วแก้ว
โอ้พอปลาเกลือปลาเกลือ
เออ
พอได้
อีแล้วบ่โอ้ยแก้วแก้ว ซ็อกเกอร์บ่ซ็อกเกอร์บ่
เออว่าเด้
ซ็อกเกอร์บ่
โอ้ย เลยวะ ยินก็ล่ะ
ว้า แก้ว
โอ้เป็นโคมเป็นโคม
สวยสวยสวย เอ้ยแก้วมื้อนี้มันคนหมานตัวนี่มาฮอดก็นำโลด มาเด้อครับคลองสุขุมวิทสายเก่านี่ครับ แถวเรือนจำครับผม พ่อได้เรียนอยู่ครับ บ่หลายมื้อนี้ไปทางมาอยู่ปลาไปน้ำคั่วไปน้ำนี่มันยังแก้วเห็นบ่ โอ้ย เจ้ากลับมาเฮ็ดอยู่เฮือนเห็นบ่โอ้ยนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่โลดเห็นบ่ คือว่า
เจ้าคือบ่บอก
โอ้ยพูด พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับของแท้ ตกปลาไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ กลับบ้านไม่ต้องเสียเวลา เออแจ๋วครับแจ๋ว ไอ้พร้อมตากครับพร้อมตาก ไป เอาขั้นหน่อยข่อยขึ้นมาเปลี่ยนเงียน้ำเนี่ย
หน่อยแล้ว
ติงแล้วนะขั้นเบียดคือติง ขั้นเบียดขั้นเบียดกินแล้ว
เบียดเอาเนี่ยท่านเบียดเอาแล้วเอา
เออ อยู่วะล่ะ คือแตกควายแท้ ฮะ บ่อยู่ซับ ฮะ
ว่ายังระบาด
อยู่ว่ะโอ้ยช็อกเกอร์ล้อนี่ โอ้ยถุงถุง
ยิน
โอ
ถุง้
ยปลาถุงตัวนี้
ตัวซ้ำนี่ก็ดึงเบ็ดข่อยตีงได้เนี่ยโอ
โอ้ ย เออ้
ยมันก็เกินไป
สววะ สวก็มา
ปวด เบิ่งเบิ่งปลาตัวซ้ำนี่ดึงเบ็ดข่อยตีงอ่ะ มีแห้งแท้
ได้เลย
โอ้ยแก้วเลย
โอ้ สีทองตัวนี้
โอ้ร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ
อันนั้นนะของเจ้าโอ้ย
มามา
หมานแท้ว่ะขั้นเดียวนี่
โอ้
ขั้นขั้นเขียวบ่กินเลยวี่ลงน้ำเด้อบัดนี้
แม่
โอ้ยหมานแท้ว่ะขั้นนี่ แก้วแก้วแบบนี้ได้ไหม
ไหนล่ะ
รุดอ่ะ
นี่ว่าแล้ว
โอ้บ่บ่บ่
โอ
นั่นนั่น้เด้
แก้วแก้วแก้วโอ้ยพูด
เออเด้ ใส่โอ้กินนั่นนี่ตัวนี้
กินยัง
มันหมูตัวนี้
มันหมูบ่
แม่น
มันหมูมันหมูครับ
หมูมันหมู เขาเครื่องเขาเครื่อง เขาอยู่บ้านไม่ค่อยแซ่บปานใด
เออเขาอยู่บ้านบ่แซ่บเลยครับ ตรงนี้เขาอยู่บ่ออยู่บ่อปลาอยู่ข้างทาง แซ่บๆได้บัดนี้พูด เบ็ดกระทิมไปพุ่นละ เบ็ดก็เบิ่งคนกันเด้อ อย่าฟ้าวกินเด้อยามคนยิงเขาอ่ะถ่าซะก่อน กินอิ่มก่อน เอาอีกแล้วบ่ ห่วยคือโหดแท้ เงี้ยยังนี่เงี้ยยังนี่
เนี่ยยังอยู่ทางเขาๆนะ
เงี้ยผู้ใดคือกินดีแท้
ใส่อย่างเดียวเลยดิ
ใช่ใช่
เออ
เพื่อนั่นเห็นบ่ใส่งามๆเลย
อืมแจ๋ว
เห็นบ่ ไอ้สวยๆปลาเกียร์
สวยๆปลาเกลือปลาเกลือครับใส่ปลาเกลือมันเนี่ย เอาเกาะกันอยู่วะ เกาะกันหรือปลากิน
ว้าปลากินก็อยู่ฝุ่นเนี่ย
ปลาเกียร์
ว้ายคือกินจัดเถอะวะ
โอ้ลูกงานนี่เนาะ
นี่ตามตาม
โหดแล้วโหดแล้วเงี้ยเอียงวะ
โอ้
กินจัดกินจัดครับคลองสุวิทสายเก่านี่
รถเงีย
ใส่ปลาเค็มปลาเค็มโอ้ย
ใส่สวยอยู่ได้หรอ
ไม่
แก้ว เอาแล้วงานเขาหรอพี่น้องเอ้ยงานเขาไปยัง
เงียเบิดแล้ว
เฮียเวิดถังแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
มันได้ปั่นโทนี่โป้มือแล้วบัดนี้
ปวดโพ่แล้ว จะไปปั่นซ้ำ พอลิ้นแดบนี่บอก
โอ้ยปั่นโทนี่โป้มือแล้วบัดนี้
เออ
พอจะกินแต่ละที
เฮียเบิดถังแล้ว
เขาต้องผม โอ้ยงานเข้าแล้วบัดนี้
เออ
ได้เมียเฮียนแต่เว้นเนาะ
เออนั่นแล้วเอาเงียมาหน่อยเอาเงียพอยีนมลงบาดนี่
กินแล้ว
กินนะมันเคยกินดอกมันได้กินดอก
เปิดตัวถังก่อนเปิดมา
ไป
โอ้
เอาปลามันอยู่นี่บ่หรือยังไง
ว่าป่าอยู่รอฟังนี่มันอยู่ไกลได้ป่า
โอ้ยแตกไว้แล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่โอ้ยมันโหดแท้อยู่วะล่ะ
บ่อยู่ครับ
ครับครับ
โอ้ยอิหยังวะ
เดี๋ยวแห้งเบิดแห้งบ่อยู่บาดนี้อ้าว
เออ
กดดันเนาะ
กดดันบ่หรือยังไง
กดดันกดดัน นะเบิร์ดเดี๋ยวนี้กดดันนี่ต่อ
บ่แม่นดอกอิหยัง
แม่นติ
บ่มีเหงียก็สิกินสมบ่ปลา
บ่อยากเนาะ
นี่ติดติดน้ำตะกร้ออยู่
ฮะ
เพื่อ
โอ้ยเหงียแตกออกเบิดแล้ว
ผมกินแล้วก็ได้เนาะ
มันก็สิดีโพดเด้อเหงียนั่น
เออ
โอ้ย
ไปกินเขาแล้ว
ตีตะกร้อเปล่าไปก็สิกิน
ปวดเดียวเลยเนาะ
เออ โอ้ยถือแต่หึงมันได้ละนั่น
อยู่ว่าหันแล้ว
โอ้ยเบิ่งดิล่ะ
ไอ้น้องมันมีเงียได้นี่
ปลาบ่มีเหงียก็กินน่ะโอ้มันแม่นบ่ ตีตะกร้อเปล่าไปก็กินโอ้ยมาเด้อครับนี่คลองสุขุมวิทสายเก่าครับผมแถวแถวหน้าเรือนจำนี่
แล้วก็เป้าก็กินแม่
ตะกร้อเปล่าก็กินเหงียค่าตะกร้ออยู่ตีไปก็กินโอ้มันก็หลายโพดปลา โพดแล้วโพดแล้ว ส่งงานนะครับสิเมื่อนะเอาเอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง พอได้หีบอยู่บ่หีบหนึงอยู่บ่ โอ้ได้หีบหนึงอยู่ตัวละ โอ้ยพอได้ปิ้งอยู่หีบหนึงอยู่พุ่นล่ะ
นี่
โอ้ย โอ้ยครับผมส่งงานส่งงานมื้อนี้ คลองธรรมชาติครับผม
นี่ตัวใหญ่อยู่ที่หลับตัวน้อย
คลองธรรมชาติสุขุมวิทสายเก่าครับเดี๋ยวปักหมุดมาให้เด้อครับเด้อว่ามัน อยู่หม่องใด ขอบคุณครับมาเอาเบิ่งไอ้ พานนูครับนะนูเพิ่นได้หลายมันได้ครับนี่ปลาเพิ่นนี่ เสี้ยนใหญ่นะครับนี่ของผมนี่ปลาบ่ได้ครับ พาเบิ่งปลาเพิ่นก่อน โคตรแก้ว โมเมนมีซ้ำนี่ได้ โคตร มีอีกเยอะครับนี่มีอีกอยู่ พี่พี่พี่ครับพี่ ว่านี่แปลงร่างเนี่ย โคตร